าน อันนี้หนูเลยแบ่งปันให้ ในบ้านลงเรียบร้อยแล้วนะในบ้านลงเรียบร้อยแล้ว สีเหรอแม่ที่เข้ากับเราเหรอ
ใช
จริง่ป่ะ อุ้ย1,400
เออเห็นไหม
ใครเข้ามาแล้วฝากติดตามช่องจริงด้วยนะคะช่องนี้ช่องจริงนะติดตามช่องนี้ช่องเดียวเลยติดตามช่องนี้ช่องเดียวช่องนี้คือช่องจริงเพื่อนบ้าน สองทุ่มครึ่ง นะคะ
วันนี้เหรอ
ใช่
สไลด์เข้าไปแล้วดีนะคะ
โอเคไหมใครโอเคแล้วพิมพ์โอเคให้หนูนะ
น้องว่าเหม็นอะไร
ฮะ
สลา
เออจริงๆหนูก็เหม็น เอาไปที อยากเข้าบ้านต้องทำยังไงเดี๋ยวค่อยเข้าได้ไหมอ่ะขอให้เพื่อนบ้านวันนี้ปังก่อนแล้วค่อยเข้า
เจ้าของบ้านก็ยังเข้าบ้านไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวให้เพื่อนบ้านวันนี้ปังก่อนแล้วเราค่อยเข้าโอเคปะ โอเคไหม โอเคไหมเพื่อนบ้านวันนี้ปังแล้วเดี๋ยวค่อยเข้า โอ้1,500ขอบคุณนะคะเข้ามาแล้วฝากติดตามช่องจริงด้วยนะ
ถ่ายวิดีโอนะ วิดีโอนะถ่ายเลย
เข้ามาแล้วฝากติดตามช่องจริงด้วยนะคะช่องนี้เจอกันไลฟ์สดทุกวันไลฟ์ทุกวันช่องนี้
เดี๋ยวจะมาดูเครื่องประดับกันก่อนนะคะ
เครื่องประดับเหรอ เหรอแม่ อันนี้เครื่องประดับเหรอ
เห็นไหมหนูเห็นหน้าตัวเองปะ
นี่ไงหนูดูจากอันเนี้ย
โอเค เดี๋ยวดูหมดจากตรงนี้ นี่เราจะมาดู personal color นะคะว่า แม่น้ำหนึ่งใส่เครื่องประดับสีเงินหรือสีทองอันไหน แม่น้ำหนึ่งหนามค่ะแม่สบาย
หนูกำลังเรียนแต่งหน้าเพื่อนบ้านค่ะ
<laughs> อันนี้กล้องโซนนั้นนะ
ปากซีดไม่ยังเรียนแต่งหน้าแม่
อุ้ย
แม่ว่าไหน ทำไมหนูรู้สึกว่าเงินมันดูขาวจัง
โอ้เงินออร่ามาก
เนาะพอทองแล้วมันดู
ใช
drop ลง่ไป
ใช่ อ่า โอเคก็น่าจะเหมาะกับแบบเครื่องเพชรเดี๋ยวถ้าเป็นทองก็จะเป็นทองฝั่งเพชรอะไรอย่างงี้
เห็นไหมสีเงินเห็นป่ะมีแต่คนบอกสีเงิน
เออ
ผอมลงค่ะน้ำหนักลงไป10
สีอะไรคะ
โล
สีเงินเนาะอู้สีเงินหน้าขาว
เพื่อนบ้านสองทุ่มครึ่งนะเห็นไหมสีเงินหนูรู้สึกว่าสีเงินหน้าขาว
ใช่ อ่ะต่อไปเราดูฤดูกันนะคะ อุ้ย จะเหมาะกับอันนี้หรอ อันนี้คือฤดูที่สดใสที่สุดเหรอ
เพื่อนบ้านสองทุ่มครึ่ง ยังไม่คลอดเลยค่ะได้4 เดือนอยู่เลย เพื่อนบ้านสองทุ่มครึ่งนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากติดตามช่องจริงด้วยนะคะไลฟ์สดช่องนี้ทุกวันนะคะมีน้องใช่ไหมใช่แล้วค่ะ ท้องได้4 เดือนท้องลูกผู้ชายค่ะ
อันนี้ summer นะคะ Summer summer อุ้ยทำไมนางขาวอะออร่า
ภูอ่อนนะหนูไม่เคยใส่เลยนะ
ใช่ไหมคะไม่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 ไปโทรอุ้ยนี่ก็สวย พี่จะดูกระจกจริง ไม่สีนี้อุ้ย summer เป็นฤดูสีตรงไงสีมันจะเป็นชาร์ตไง ใช่นี่เป็นตัวแทนของแต่ละ
อ๋อ
ฤดู อ่า
ท้องนี้ผู้ชายค่ะ ท้องนี้ได้ลูกชาย เรียนแต่งหน้านะแม่
สปริงอุ้ยสปริงสวย
อุ้ยสปริงดีจัง สปริงละมุนเนาะ
เออใช่ อุ้ยนี่ไม่ได้ อ๋อทำเหมือนพระวัดป่า
แรงมาก
<laughs> เหมือนว่า
ควาย
เหมือนพระวัดป่ามา
แรงมาก ชมพูอ่อนว่ามีคนบอกชมพูอ่อน
ที่ไหนคะ
อันนี้ดีนะไอ้หนูว่าก็ดี แต่เมื่อกี้คือไม่ได้จริง
เออ
เพื่อนบ้านสองทุ่มครึ่งค่ะ เพื่อนบ้านสองทุ่มครึ่งนะคะ
winter winter ไม่ได้เนาะ
อันนี้แม่หนูว่ามัน อันนี้โอเคนะ อันนี้ดูพองเลยอะ
เออจะเป็น summer กับสปริงนะคะ
เนี่ยบ้านทุกคนบอกชมพูอ่อน
สีนี้ล่ะทุกคน
เนี่ยสิ อ่ะอันนี้พระวัดป่า ใช่เลย
<laughs> อันนี้พาวัตตา โอเค ก็จะเป็นสองโทนนี้เดี๋ยวมันจะสองโทนนี้นะคะ
เป็นสปริงกับ summer เหรอ
โอเคจบแล้วแค่นั้นแหละ
สปริงกับ summer ใช่ไหมแม่
ใช่
อันเนี้ยหนูไขความพระใหม่เขาบอก
<laughs>
อ๋อไม่ได้ตัดชุดค่ะ คือหนูอะ ท้องอยู่ อย่าให้ว่า หนูว่าท้องอยู่พี่ใบบัวอย่าว่างั้น หนูว่าท้องอยู่นะคะ หนูท้องได้ประมาณ4 เดือนแล้ว แล้วก็ไปไหนไม่ได้ก็เลย ไม่ค่อยได้ไปไหน หนูก็เลยได้พี่โออ่ะเขาเป็นช่างแต่งหน้าที่แต่งแบบบ้านหนูมาทุกรุ่นใครแต่งงานงานบุญงานอะไรก็ตามก็คือต้องเป็นพี่โอ ถ่ายงานอะไรก็คือพี่โอหมดเลย
หาทางใครนะ
ทีเนี้ยพี่โออ่ะเขาก็ไปแข่งที่ปารีสอะนะ แล้วก็ได้ที่2ของโลกมาเขากลับมาหนูก็เลยแบบคือหนูเคยเรียนแต่งหน้ากับพี่โอไปแล้วครั้งหนึ่งลืมวิชาหมดแล้วเรียนไป3 ปีแล้ว ทีเนี้ยก็เลยกลับมาให้แกมาสอนแต่งหน้าใหม่เมื่อกี้ก็เลยเป็นการเทียบสีให้ดูว่าโทนสีอะไรแบบเครื่องประดับถ้าเป็นระหว่างเงินกับทองอะไรจะเข้ากับเราก็สรุปว่าเงินเข้ามากกว่า แล้วก็2ก็คือเรื่องโทนสีก็อย่างที่เห็นเลยเมื่อกี้นี้นะคะ หนูท้องได้4 เดือน วันนี้หน้าหนูไม่ได้ทาอะไรเลย เพราะว่าหนูเรียนแต่งหน้าต้องเคลียร์หน้านะคะ ก็คืออาบน้ำเสร็จก็มาแบบล้นโหลหนีเลย เพื่อที่จะแบบว่าเรียนแต่งหน้าจะได้ลงแบบทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
ที่นางเห็นเทียบเลย
ลงเอง
ไม่เคยเทียบเลยก็ต้องทำได้
คน สวัสดีค่ะพี่เอ๋
นี่ไง
หนูเรียนแต่งหน้าแล้วก็เลยสภาพมาก็คือ
นี่ไงมานั่งตรงนี้
สดทุกอย่าง นี่คิ้วเคิ้วปากเปิดก็คือเนี่ยหนูไล่ให้ดูคิ้วนะเนี่ยหนูไม่ได้สักไม่ได้เขียน พาก็ห้ามแต่งหน้าค่ะ เมื่อกี้ไงเทสเทียบสีและสีนี้เหมือนพระใหม่
อุ้ยสีส้มไม่น่าจะได้พี่คนไม่น่า
<laughs>
สองทุ่มครึ่ง
จะได้
สองทุ่มอุ้ย1,700ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามช่องจริงด้วยนะคะช่องนี้ช่องจริงนะแม่นะจะไลฟ์สดช่องนี้ทุกวันนะจะไลฟ์สดช่องนี้ทุกวัน
สี
ไม่หรอก
ดีขึ้นนะคะ
เงิน
ไม่อันนี้เป็นการว่าเราเป็นคนโทนสีนะ
อาการแพ้หนูดีขึ้น 1,800 คนดูสวัสดีค่ะเพื่อนบ้านสองทุ่มครึ่งนะคะเพื่อนบ้านสองทุ่มครึ่งนะ
เครื่องประดับอันนี้เครื่องประดับ
อุ้ยสีทองเลิศเนาะ
เออสีทองดูหน้าออร่าเนาะอุ้ยปานาสีทอง
เนาะเนาะ ต้องทองเท่านั้น
พี่ดาดาขวดทองให้ปานันแล้วนะ ปานุย
เพื่อนบ้านสองทุ่มครึ่งนะคะ 2,000 คนดู
โอ
ใช่
้
เยอะมากอ่ะ
นะ
โอ้สีชมพู
อันนี้เป็น personal color นะคะนี่เป็นโทนสี
เหวอ เลย สวัสดี 2,000 คนดูนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามช่องใหม่ด้วยนะคะช่องหลักบินไปแล้วเรียบร้อย
มันไม่ใช่สีชมพูนะมันเป็นตัวแทนของนี่ เป็นฤดูซัมเมอร์ใช่ ดูว่าหนาวแล้วออร่าโทนไหน
ช่องหลักหนูบินไปแล้วเรียบร้อยหนูฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะแม่นะขอบคุณของขวัญทุกชิ้นเลยนะคะขอบคุณใจส้มด้วยนะคะ
winter
ดำเลย
2,100 คนดูขอบคุณค่ะ
spring
เข้ามาแล้วติดตามช่องนี้ได้เลยเพราะว่าจะไลฟ์สดช่องนี้ทุกวันย้ำว่าจะไลฟ์ทุกวันที่ช่องนี้
โอ้สปริงสวยนะ อันนี้ได้นะ อันนี้ autumn
ย้ำเลยว่าจะไลฟ์ทุกวันที่ช่องนี้
autumn ปนันมองก็พาวัดตา เออปนุยอุ๊ย
ขอบคุณนะคะตัวจริงตัวขาวตัวเล่นขอบคุณนะคะ
คุณพี่เป็น autumn แสดงว่าเป็นอันนี้เป็นสาวโทนร้อน
หนูว่าน้ำหนักลงไป10 โลขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการติดตามเลยนะคะแม่จ๋าขอบคุณนะคะ 2,200 คนดูขอบคุณค่ะ
เนี่ย คือมันเป็น โทนสีขโมดมันไม่ใช่สีนี้สีเดียว
หมายถึงว่าเราสามารถ
หนูว่าน้ำหนักลงไป่
ใช ใช่เวลาเราเลือกเสื้อผ้าเราก็จะเลือก
10 โล หนูว่าแพ้ท้อง
เขียวนี่แต่ถ้าเราอยู่ฤดูนี่เราก็เลือกเขียวนี่นึกออกไหม
เลยลงไป10 โล
อื
เนี่ย
ม
เขาก็ด้วยนี่
มันจะเป็นเขาเรียกกลุ่มโทนสี
ในนี้เหรออันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เวลาเราเลือกเสื้อผ้า
ใช่ แล้วก็ไปโทนพระวัดป่าไปเลย
<laughs>
เออได้เนาะ
เออได้เนาะ
เข้ามาแล้วฝากติดตามช่องจริงด้วยนะคะ
หน้าออร่ากว่าสีชมพู
วันนี้ขอแบบปังๆหน่อยแม่มีของ
จริงชมพู ป้าชมพูไม่ได้ดอก
ไหมคะของอะไรเอ่ย
อันชมพูมันจะเป็นสีแจ่มๆของ winter
เห็นอยู่ตลาดดากุโทแต่ไม่กล้าขอถ่ายรูปเรียกได้รู้แล้วรู้เพศแล้วค่ะได้ผู้ชาย
มันเหมือนเป็นแบบ
หนูได้ลูกชายลาว
มันไม่เข้าก็หน้าหน้ามันดอก
เพื่อนบ้านนะเพื่อนบ้านนะ
สีทองเลิศมาก
เออแต่เครื่องขอบเครื่องประดับสีทอง
ใครรู้เรื่องแล้วพิมพ์โอเคให้หนูหน่อยนะ
เป็นแบบนี้เลย
เครื่องประดับใช่ฤดู warm tone cool tone อะไรเงี้ย
ใครเข้าใจแล้วพิมพ์โอเคให้หนูหน่อยนะ
นี่
เออป้านุ่ยมองก็เครื่องทองจริง
โอเค ใครอยากเข้าบ้านรอไปก่อนยังไม่เปิดให้เข้าเราขอแบบเพื่อนบ้านปังๆก่อน
เช็ดหน้าก่อนแกลองพื้นมาลองพื้นอยู่
แล้วค่อยเข้าโอเคไหม
เฮ้ย ฉันลอง
ต้องใช้คลีนซิ่งนุ่นเหรอ
กระดาษเปียกไหมแม่
อุ้ย
อยากดูของของหนูเปิดไม่ได้มันจะปิวนะแม่ อ๋อคนละของเหรอ
ดูของอะไร
ลูกค้าดูของอะไรอะคะ ถ้าของอันนั้นเปิดไม่ได้นะเปิดปุ๊บปิวเลยเปิดไม่ได้เลย
เพิ่งสั่งมาใหม่
อ่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากติดตามช่องจริงด้วยนะคะช่องนี้ช่องจริงจะไลฟ์สดช่องนี้ทุกวันนะคะจะไลฟ์สดช่องนี้ทุกวันทำไมช่องโดนแบนแม่มันเป็นการผิดกฎแบบซ้ำๆซากๆโดนรายงานด้วยผิดกฎด้วยอะไรเงี้ยเราก็เคารพนะคะเพราะว่าเราทำผิดเราก็เคารพ เราไม่ใช่ลูกรักตอตองไงแม่
ไม่ใช่ เรตินอยด์ไดสิ
ตลกอีกแล้ว
นี่